สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนป๋ากิ๊กถูกวิจารณ์หลังทำหน้าที่พิธีกรก่อนหน้านี้เรียกว่ากลายเป็นดราม่าร้อนเมื่อมีชาวทวิตท่านหนึ่งได้แชร์คลิปรายการทางช่อง เวิร์คพอยท์ ซึ่งมีช่วงหนึ่งป๋ากิ๊กเกียรติกิจเจริญหรือซูโม่กิ๊กได้ถามนักร้องหนุ่มทอมอิศราซึ่งได้มาร่วมรายการว่าจะโทรหาใครซึ่งทอมบอกว่าโทรหารุ่นน้องเป็นครีเอทีฟรายการหนึ่งซูโม่กิ๊กถามต่อว่าผู้ชายหรือผู้หญิงทอมอึกอักที่จะตอบซูโม่กิ๊กพูดว่าอยู่กึ่งกลางยังเลือกชีวิตตัวเองไม่ได้ว่าจะไปด้านไหนดีทอมบอกว่าแล้วแต่ว่าเขาจะโตไปด้านไหนเราก็สนับสนุนเขาครับก่อนซูโม่กิ๊กหัวเราะและพูดว่าแล้วแต่ว่าเขาจะโตไปด้านไหนใช้คำว่าเราสนับสนุนเขาเชียร์เต็มที่งานนี้โลกทวิตเลยวิจารณ์หนักมองว่าซูโม่กิ๊กไม่ควรจะพูดว่าคนที่เป็น แอล จี บี ที คิว บวกคือคนที่ยังเลือกชีวิตตัวเองไม่ได้ว่าจะไปด้านไหนดีและชื่นชมทอมที่พูดแก้ไขสถานการณ์ที่เกิดขึ้นได้ดีอีกทั้งยังบอกว่าคนที่มาร่วมรายการไม่มีใครขำกับซูโม่กิ๊กด้วยถ้าสังเกตสีหน้าของดาราท่านอื่นทั้งจอสนิกกี้โดยเฉพาะตุ๊กกี้ดูเจื่อนมากและไม่มีใครขำต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนอกจากนี้ผู้ใช้ทวิตเตอร์รายอื่นยังไม่เห็นด้วยกับการทำหน้าที่พิธีกรของซูโม่กิ๊กว่าการกระทำแบบนี้เป็นการดูถูกศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์และมองคนอื่นต่ำกว่าตัวเองซึ่งบางครั้งควรแยกแยะการทำหน้าที่พิธีกรระหว่างมุกตลกกับมารยาทโดยปัจจุบันนี้สิ่งที่ควรทำคือการช่วยสนับสนุนและส่งเสริมคนที่ยอมรับว่าโลกใบนี้มีความหลากหลายและทุกคนต่างอยู่ร่วมกันได้รวมถึงมองว่าซูโม่กิ๊กเป็นกบในกะลาขณะที่ผู้ใช้ทวิตเตอร์รายหนึ่งมองกลับกันว่าทอมอาจจะตอบแบบติดอ่างและพิธีกรต้องการให้บทสนทนามันลื่นต่อเลยแกล้งแซวแต่การแซวมันทำให้บางคนสะดุดหูท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก ไทยนิวส์รูม ดอท อินโฟ ขอบคุณครับ